สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ตัวนี้กล้องที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่นะครับ ตัวนี้ถ่ายชัดทุกระยะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ภาพความละเอียดจะอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เวลาเราถ่ายภาพพวกนี้ครับ ภาพจะคมชัดมากนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้ไกลร้อยเท่านะครับ โดยที่ว่าไม่สูญเสียรายละเอียด แล้วก็มาพร้อม วี โอ Nightography นะครับ ถ่ายภาพกลางคืนนี่เทพสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมเลนส์ ultra wide นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ สามารถเก็บภาพทุกรายละเอียดนะครับ เวลาเราขยายอย่างเงี้ยครับ ชัดนะครับ แล้วก็ไม่เบลอพวกนี้ครับ แล้วก็ตัว Best Face นะครับ ตัวนี้เหมือนเคยไหมครับ เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ แล้วเราถ่ายรูปหมู่เนี้ย เพื่อนก็จะเบลอ ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งหน้าให้ได้นะครับ โดยที่ว่าเพื่อนของเราก็จากที่ว่าปิดตาเราก็สามารถจัดตกแต่งให้เพื่อนเปิดตาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถบันทึกเสียงนะครับ เวลาเราไปสถานที่ต่างๆ เวลาเราถ่ายวิดีโอครับ ตัวนี้ภาพเสียงมันจะมีคนพูดเนี้ย เราสามารถตัดเสียงรบกวนได้ ไม่ว่าจะเสียงคนเสียงพูด หรือว่าเสียงวัตถุต่างๆ ตัวนี้สามารถปรับเสียงได้ถึง หก เสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อม ซี พี ยู ที่เร็วแรงนะครับ Snapdragon แปด Elite นะครับ เร็วแรงที่สุดนะตอนนี้ แล้วก็สามารถใช้งานไหลลื่นไม่กระตุกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราขอแนะนำเลยตัวนี้ เอ ไอ นะครับ ในการถ่ายวิดีโอพวกนี้ครับ เคยไหมครับ เวลาเราดู YouTube แล้วก็เราต้องการแบบอ่าสรุปเนื้อหาโดยที่ว่าบางทีเราจดไม่ทัน บางที YouTube ที่เราดูมันยาวนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ นะครับ สรุป YouTube แล้วก็บันทึกในตัวโน้ตให้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าช่วยสรุปเนื้อหาใน YouTube แล้วก็บันทึกในโน้ตให้ฉันหน่อย ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ สามารถรองรับภาษาไทยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ตอนนี้สามารถมาดูหน้าร้านได้นะครับ เพียงแค่ลูกค้าสมมติลูกค้าต้องการนำเครื่องเก่ามาเทรดนะครับ ได้ในราคาที่ว่าอ่ะสมมติเราใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ได้ หมื่นเก้าพัน บวก on top อีก แปดพัน นะครับ แล้วก็บวกโปรโมชั่นอีก สี่พัน ห้าพันสี่ร้อย นะครับ รวมเป็น สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เราลบ สี่หกเก้าศูนย์ศูนย์ ลูกค้าออกเครื่อง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท เราสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ตกเดือนละ หกร้อยสี่ บาทนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นของทางหน้าร้านนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจยังไงก็มาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ